สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะอันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักล้วนประจำเดือนพฤษภาคมจ้าสำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษนะคะช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มีนาคมถึงวันที่ 18 เมษายนนะคะสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีเมษก็สามารถรับชมรับฟัง เป็น guideline ได้นะจ๊ะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปก็ลองไปคลิกทำตามดูเนาะซึ่งการหาลัคนานะคะเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทราบเวลาเกิดนะคะหาลัคนาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถยึดวันที่ตามที่นาราได้แจ้งไปก็ได้นะจ๊ะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโรต์ให้เป็นประจำแบบนี้ในทุกๆเดือนเลยนะคะต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะจ๊ะเดี๋ยวนาราจะอ่านนะคะดวงนะคะตามหลักโหราศาสตร์ก่อนครึ่งคลิปแรกก็เดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโรต์ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าในเรื่องของโหราศาสตร์นะคะดวงดาวนะคะมีอะไรบ้างในเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษนะคะดาวอาทิตย์นะคะสถิตอยู่ในราศีพฤษภก็คือวันที่ 19 เมษายนนะคะแล้วก็ดาวอังคารนะคะสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะคะก็คือวันที่ 23 เมษาทีนี้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเรือน2เนี่ยจริงๆแล้วชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์นารามองว่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการให้คุณค่ากับตัวเองนะคะการสร้างมูลค่าให้กับตัวเองเช่นการ มองหาช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมนะคะการกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองก็ได้หรือเป็นในลักษณะคือเป็นอะไรที่แคร์ตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะคะทำให้ตัวเองดูดีออกกำลังกายทำสิ่งดีๆให้ตัวเองก็ได้เป็นในลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็วันที่ 23 เนี่ย ดาวอังคารสถิตอยู่ในราศีกรกฎซึ่งราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นเรือนที่ 4 ของคุณนารามองว่า ทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนที่มีคู่นะคะแล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นกับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นที่ไม่มีประเด็นเนี่ยนารามองว่าจะไปโฟกัสในเรื่องของครอบครัวซะมากกว่าเนื่องจากว่าเราอาจจะต้องไปให้เวลากับคนในบ้านหรือคนในครอบครัวหรือมีสิ่งที่เราจะต้องไปแก้ไขกับเรื่องเกี่ยวกับบริวารในบ้านหรือคนในบ้านหรือคนในครอบครัวซะมากกว่านะคะทีนี้วันที่ 26 นะคะเมษายนนะคะจะเกิดฟูลมูลในราศีพิจิกนะคะซึ่งราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นเรือนที่ 1 เรือนที่ 9 ของคุณนะคะ คนโสดนะคะช่วงจังหวะเวลานี้ควรจะพาตัวเองนะคะออกไปเขาเรียกว่าอะไร ไปเข้าวัดนะคะปฏิบัติธรรมก็ได้หรือเป็นในลักษณะคือถ้าเกิดว่ามีการเดินทางก็มีโอกาสที่จะเจอนะคะใครเข้ามาในชีวิตก็ได้หรือถ้าใครบอกว่าเอ้ยช่วงนี้ไปไหนไม่ได้นะคะสามารถเดทออนไลน์ก็ได้นะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะพบคนถูกใจนะคะในช่วงจังหวะเวลาที่นาราได้กล่าวไปนะคะสำหรับนะคะหลายๆคู่นะคะโดยเฉพาะคู่ที่มีประเด็นนะคะอาจจะเป็นในลักษณะของจบนะคะบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเช่นก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะมีสภาวะห่างเหินนะคะมีสภาวะที่แบบ กดดันนะคะเป็นสภาวะที่เหมือนกับว่าอารมณ์ในลักษณะคือค่อนข้างที่จะคุยกันได้3คำแล้วก็ทะเลาะกันอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นารามองว่าฟูลมูนเนี่ยนะคะในเรือนที่9เนี่ยนาราคิดว่าน่าจะสามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะกลับสู่โหมดสภาวะปกติและค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียสมากขึ้นด้วยนะคะ เนาะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นอะไรนะคะนารามองว่าเป็นจังหวะเวลาที่คุณและคู่ค่ะจะวางแผนในเรื่องของอนาคตในระยะไกลเลยนะคะเช่นการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะการย้ายไปอยู่ด้วยกันนะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่มองเห็นอนาคตระยะไกลมากขึ้นนะคะ แล้วก็ วันที่ 27 นะคะเมษายนนะคะพลูโตเดินถอยหลังนะคะซึ่งจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานซะมากกว่าเนาะเดี๋ยวนาราไปอ่านในเรื่องของการงานเนาะ แล้วก็วันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 พฤษภานะคะดาวพุธนะคะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะซึ่งดาวพุธย้ายเข้าสู่เมถุนเนี่ยถ้าคนโสดมีโอกาสมากๆนะคะที่จะพบรักจากการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะพบรักจากการที่ไปศึกษาต่อคอร์สระยะสั้นๆนะคะหรือเป็นในลักษณะคือพบรักผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือเป็นญาติพี่น้องแนะนำมาให้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนารามองว่าเป็นจังหวะเวลาที่คุณและคู่จะต้องนะคะหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันหรือเป็นจังหวะเวลาที่สามารถมาเคลียร์ปัญหาที่ผ่านมานะคะช่วงที่ผ่านมาได้นะคะมันจะต้องเป็นเรือนของการสื่อสารค่อนข้างที่จะเยอะปรับความเข้าใจกันเยอะนะคะหรือเป็นจังหวะเวลาที่คุยกันว่าจะปรับตัวเข้าหากันยังไงนะคะมีอะไรต้องแก้บ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นอะไรนะรามองว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะไปด้วยกันกับคู่รักนะคะเดินทางไปในระยะใกล้ๆภายในประเทศอาจจะมีการวางแผนท่องเที่ยวไปด้วยกันนะคะหรือเป็นจังหวะเวลาที่คุณและคู่เนี่ยวางแผนระยะสั้นๆว่าเอ๊ะต่อไปเราจะทำอะไรดีนะเราจะ สร้างนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอนาคตของเราระยะใกล้ๆคือมันจะเป็นการวางแผนระยะใกล้ๆเช่นนะคะเดือนนี้จะทำอะไรเดือนนี้ทำอะไรมันไม่ได้หมายถึงว่าวางแผนไปในระยะยาวแบบ ไอเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะเกณฑ์คือจะวางแผนในระยะยาวช่วงก่อนหน้านี้พอทีเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าคุณจะมีการวางแผนร่วมกันกับคู่ทั้งสั้นและยาวนะคะเช่นในระยะสั้นเนี่ยเราทำอะไรก่อนเช่นมีลูกไหมเก็บเงินไหมนะคะวางแผนซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการวางแผนร่วมกันกับคนรักหรือคู่รักมันจะมีการสื่อสารพูดคุยกันมากขึ้นพูดถึงอนาคตกันมากขึ้นวางแผนในอนาคตกันมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นส่วนคู่แต่งงานนะคะก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ เหมือนกับได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะได้อาจจะวางแผนมีน้องนะคะอาจจะวางแผนในเรื่องของการที่จะขยับขยายนะคะหรือสร้างความมั่นคงให้กับความรักแล้วก็ชีวิตคู่ก็ได้นะคะแล้วก็วันที่8นะคะพฤษภาคมดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นจังหวะเวลาที่คนโสดควรจะออกเดทนะคะโดยเฉพาะการเดินทางในระยะใกล้ๆหรือว่าการที่ออกเดทออนไลน์เด่นมากๆนะคะส่วนคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นอะไรเนี่ยนารามองว่าอย่างที่บอกเลยช่วงจังหวะเวลาตั้งแต่สัปดาห์ที่2ของพฤษภาคมไปนะคะจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันมากขึ้นหรือเคลียร์ปัญหาต่างๆนานากันมากขึ้นนะคะคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นเนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่ไม่มีอะไรนะมันจะเป็นคือเหมือนคุยกันรู้เรื่องไม่ต้องคุยกันก็ได้ก็สื่อสารกันเข้าใจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็วันที่11พฤษภาคมนะคะมีนิวมูนในราศีพฤษภนะคะหลายๆคนนะคะทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์มีโอกาสมากๆนะคะที่นะคะจะมีวิธีการที่จะดูแลตัวเองแบบใหม่เช่นวางแผนทำอะไรก็ได้ที่เหมือนปรนเปรอตัวเองอ่ะเหมือน เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะเปย์ตัวเองอ่ะ บางคนอยากจะไป เสริมสวยศัลยกรรมอยากจะไปฉีดโบคือทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองดูดีทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองแบบมีคุณค่ามากขึ้นนะคะคือเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะทำอะไรคุณมีความสุขที่กับการดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะแบบนั้นเลยนะคะทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์นะคะวันที่13พฤษภาคมนะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งราศีมีนจะเป็นเรือนที่12ของคุณมันจะเป็นจังหวะเวลาที่ถ้าคุณทำอะไรเบื้องหลังจะโดดเด่นนะซึ่งถ้าเกิดว่าพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนเป็นเรือนที่12ของคุณเนี่ยซึ่งมันจะมาในลักษณะที่มาแบบไม่นานนะคะเหมือนย้ายเข้ามาชั่วคราวแล้วก็เดี๋ยวย้ายกลับเข้าสู่ราศีกุมเหมือนเดิม คือพอเวลาพฤหัสเข้าสู่มีเรือนที่12ของคุณอะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณต้องทำอะไรแล้วปิดทองหลังพระแล้วมันจะดีนะคะคือมันก็เหมือนกับจังหวะเวลาที่ถ้าทำงานเบื้องหลังอะจะเด่นมากหรือทำอะไรที่แบบไม่ต้องออกหน้ากล้องไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยคือจะดีเช่น ทำอะไรดีอ่ะคือเป็นงานเบื้องหลังอ่ะจะดีถ้าจะทำอะไรที่แบบ มันจะเป็นจังหวะเวลาคือถ้าทำอะไรแล้วเหมือนกับเราจะหวังออกดอกออกผลเนี่ยอันนี้ยังเนาะกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่คุณและคู่ค่ะไม่ค่อยอยากจะแบบ มานั่งเปิดเผยให้ใครรู้ว่าฉันคบกับใครฉันมีแฟนยังไงเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณไม่อยาก โชว์ชีวิตส่วนตัวออกสู่โลกภายนอกอ่ะเป็นจังหวะเวลานี้ซึ่งมันมาในระยะสั้นๆนะคะคือประมาณ กลางๆเดือนมิถุนาเดี๋ยวเขาก็ย้ายออกไปแล้วนะไม่ใช่ย้ายออกไปสิย้ายกลับราศีกุมนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาวนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวนาราเปิดไพ่ครบแล้วนาราจะขึ้นรูปไพ่นะคะเป็นภาพนิ่งว่าหน้าไพ่เป็นยังไงเชื่อว่าทุกคนไม่ได้อยากเห็นหน้านาราตลอดเวลาใช่ไหมเดี๋ยวนาราจะขึ้นรูปหน้าไพ่ให้ในระหว่างที่นาราพูดเนี่ยยังไม่เสร็จใช่ไหมยังสับไพ่ไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวนาราจะพูดไปด้วยแล้วก็จะโชว์รูปไปด้วยนะคะ ให้ เห็นรูปบ้างนะอย่าเห็นหน้านาราตลอดเวลานะคะ ขอโทษที่มาช้านะคะเป็นราศีสุดท้าย อัดวิดีโอแบบนี้ค่อนข้างใช้เวลา จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีเวลานะ หยุดยาวไง ติดวันหยุดยาวมันก็จะมีเวลาทำวิดีโอแบบนี้เช่นนี้แหละ เพื่อนๆอาจจะเห็นรูปที่นาราขึ้นให้แล้วนะจ๊ะ รูปที่นาราขึ้นให้นะคะ จะเป็นนะคะ ไพ่10ใบที่เป็นพื้นดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคม แล้วก็มีไพ่สรุปให้นะคะ ทั้ง3สถานะก็คือคนโสด คนมีคู่ที่มีประเด็นและคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะจ๊ะ โดยไพ่สรุป2ใบด้านข้างอะค่ะ แถวบนสุดจะเป็นของคนโสดนะคะ แถวตรงกลางจะเป็นคนที่มีคู่ที่ มีประเด็น แล้วก็แถวด้านล่างสุดก็จะเป็นคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะจ๊ะ โอเค ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็น The Strength ใบที่2 เป็น King of Swords นะคะ ใบที่3 Knight of Wands ใบที่4 Ace of Swords ใบที่5 เป็น Nine of Swords ใบที่6 เป็น High Priestess ใบที่7 เป็น Seven of Swords เมษมีอะไรเนี่ย ใบที่8 Three of Wands ใบที่9 King of Cups มีความกังวลใจกดดันอยู่นะ ใบที่10 เป็น The Moon อู้ นี่คือดวงต้อนรับเอาฤกษ์เอาชัยดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนที่12วะเนี่ย นะคะ คือดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนที่12อะทุกคน มันจะเป็นจังหวะเวลาคือ กับทุกเรื่องอะคือมันทำอะไรมากไม่ได้อะมันต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอย่างเดียวอะมันจะเป็นสภาวะที่แบบเหมือนทำอะไรมันก็ออกดอกออกผลไม่เต็มที่อะค่ะ เพราะว่าจริงๆดาวพฤหัสอะมันเป็นดาวที่ดาวแห่งความเขาเรียกดาวแห่งซานตาคลอสดาวโชคลาภนะ แต่พอแบบมันไปอยู่เรือนที่12ซึ่งเป็นเรือนเหมือนมุมอับอะ คือพลังมันก็มีนะ แต่มันก็ไม่ได้เต็มที่เหมือนแบบ เหมือนตอนมาอยู่เรือนอื่นๆน่ะ มันจะเป็นสภาวะที่ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวก งานศิลปะ งานอาร์ต งานศิลป์อะไรอย่างเงี้ย จะโดดเด่นนะ กับความรักก็จะเป็นในลักษณะคือก็จะแอบโรแมนติกกันก็ได้นะ คือไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้อ่ะ โอเค นาราเปิดไพ่ True Love Oracle ให้นะคะ บางคนนะ คือ กับความรักอะมันจะมีสภาวะกดดันอยู่นะทุกคน ไม่รู้กดดันเรื่องอะไรอะอาจจะมาจากคนแบบ คนที่ไม่ใช่คุณละคู่อะมันจะมาจากคนรอบข้างอะ มาจาก พี่น้องญาติ อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีส่วนทำให้ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนเหมือนกันนะเท่าที่เห็นจากดวงดาวนะคะ คือมันเหมือนกับว่าคือเราต้องพยายามพูดหรือสื่อสารให้คนเข้าใจเราค่อนข้างมากเหมือนกันอะ ในเรื่องของความรักอะ เนาะ โอเคค่ะ เพื่อนๆเห็นหน้าไพ่แล้วใช่ไหมคะ คือรูปที่นาราขึ้นให้อ่ะจะเป็นรูปที่ครบแล้วทั้งหมดนะคะ รวมถึงไพ่สรุปให้เราด้วยนะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Strength เนาะ คือมันเป็นสภาวะที่พยายามมากๆเลยอ่ะกับความรักความสัมพันธ์อ่ะ คนโสดก็เหมือนกันนะ ทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์เลยอ่ะ นาราจับพลังงาน energy ไพ่ได้อ่ะ คือมันมีความค่อนข้างที่จะ ตึงเครียดขมุกขมัวในความรักความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะ มันเป็นสภาวะเครียดมากๆ แต่ก็พูดสื่อสารกับใครไม่ได้ ได้แต่เก็บไว้นะสำหรับบางคนอ่ะ มันมีความกังวลลึกๆอยู่ในใจ แต่ก็ไม่สื่อสารออกมาได้ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณพยายามมากๆเลยนะ ที่จะต่อสู้หรือรอคอยคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสดเนี่ยนะเรามองว่าคุณไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน คือคุณน่ะมองเห็นอนาคตแล้วว่าคุณต้องการมีชีวิตคู่แบบไหน คุณต้องการมีความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นที่ตั้ง แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าคุณประสบความสำเร็จมาแล้วนะ แต่ว่า มันก็ยังไม่สุดอ่ะ ทีเนี้ยคุณก็ต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะนาราเห็น energy ของการรอคอยใครสักคนด้วยนะ คนโสดอ่ะ ไม่รู้รอคอยใครนะ อาจจะเป็นการรอคอยใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือเป็นการรอคอยคนเก่าๆ หรือรอคอยคนที่แบบห่างหายกันออกไปอ่ะค่ะ กลับมาได้เจอกัน กลับมาได้พูดคุยกันก็ได้สำหรับคนโสดนะคะ หรือรอจังหวะเวลาที่พร้อมนะคะ ที่จะรับใครเข้ามาในชีวิตก็ได้นะ สำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนาราเห็นไพ่ของความที่ ความกังวล ลึกๆอยู่ในใจ คือความกังวลของคุณคือความกังวลในลักษณะคือความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะมั่นคงดีไหม มันจะเป็นยังไงต่อไป เหมือนคุณกังวลในเรื่องของอนาคตอะ ว่ากับความรักความสัมพันธ์กับคนที่คุณดิวอยู่เนี่ย มันจะมั่นคงดีไหม มันจะพัฒนาไปต่อได้ไหม มันจะเติบโตไปได้ไหม คุณอาจจะรู้สึกเช่นนั้นนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นอะไรนะเรามองว่าเหมือนการรอคอยนะคะ การที่จะเดินทางนะคะ รอคอยการที่จะได้เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะคะแต่ถามว่าการรอคอยนั้นก็ยังมีความที่แบบไม่แน่ใจหรือลังเลใจอยู่เหมือนกันนะคะเหมือนมีความกังวลอยู่เหมือนกันในเรื่องของคุณและคู่ได้วางแผนร่วมกันเนี่ยคือมันมีความเครียดอยู่เหมือนกันนะไม่รู้ว่าคุณสองคนวางแผนอะไรร่วมกันอาจจะเป็นการวางแผนซื้อบ้านร่วมกันกู้ซื้อบ้านร่วมกันหรือทำอะไรที่เป็นแบบค่อนข้างที่จะใช้เขาเรียกอะไรค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันกับคนรักของคุณนะคะสถานการณ์ปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยมีความเครียดและกังวลใจมากทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์เลยนะคะบางคนกดดันในเรื่องของการงานนะโดยเฉพาะคนโสดนะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนาราว่าถูกกดดันมาจากสภาพแวดล้อมรอบข้างเหมือนคุณพยายามต่อสู้ดิ้นรนปกป้องตัวเองอยู่หรือเป็นสภาวะที่คุณต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยคุณเป็นคนดีนะคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคือคุณเป็นคนจริงจังนะทีนี้มันเหมือนกับว่ามันมีสภาวะกดดันจากคนรอบข้างของคุณนะ มันเป็นสถานการณ์แบบนี้หรือเป็นสถานการณ์ที่คุณนะคะเหมือนกับพยายามนะคะ คุณมีความรู้สึกว่ามีคนจะเข้ามาเขาเรียกอะไรอะ ล่วงล้ำพื้นที่ส่วนตัวของคุณมากเกินไปอะคุณก็เลยมีความรู้สึกแบบ ปกป้องตัวเองอยู่อะเป็นในลักษณะแบบนี้นะสำหรับคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นมันเป็นจังหวะเวลาที่นะคะคุณและคู่เนี่ยตอนนี้ก็คือ ถ้าจะมีปัญหากันน่าจะเป็นในลักษณะคือ ไม่พูดกันมากกว่าไม่เชิงมีปัญหากันมากมายคือออกแนวเครียดแต่ไม่ได้มาจากคนรักนะคุณและคู่เนี่ยนะคะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยกันแหละแต่ความเครียดมันมาจากคนรอบข้างไงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นอะไรเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าดูนิ่งๆไปเงียบๆไปกับคนรักมันก็เลยดูจืดๆไม่ค่อยหวานแหววอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ ไพ่ตำแหน่งอนาคตนะคะมีไพ่ The High Priestess นะคะ King of Swords แล้วก็ Seven of Swords คนโสดนะคะมีโอกาสที่จะพบรักผ่านช่องทางออนไลน์เห็นได้ชัดนะคะแล้วก็นะคะสิ่งที่คุณจะต้องระวังนะเมื่อมีไพ่ Seven of Swords ขึ้นมาเนี่ยคนที่เข้ามาก็ต้องเช็คดูดีๆด้วยว่าเขาโสดไหมโสดจริง 100% ไหมนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณต้อง เช็คดูดีๆสำหรับคนโสดสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยมันเป็นสภาวะที่คุณก็มีความสงสัยลังเลใจหรือไม่แน่ใจกับบางสิ่งบางอย่างหรือสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะการที่คุณกำลังสงสัยว่า ใครแอบทำอะไรลับหลังคุณใครคิดไม่ซื่อกับคุณใครแอบนินทาคุณคือมันเป็นจังหวะเวลาที่คุณสงสัยในสถานการณ์แบบนี้แต่ถามว่าสงสัยดีไหมดีนะไพ่ Seven of Swords เนี่ยเป็นไพ่คือต้องระวังนะคะว่าจะมีคนคิดไม่ซื่อไม่หวังดีกับคุณนะคะเป็นสภาวะที่แอบทำอะไรลับหลังนะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นอะไรนะคะคือมันเป็นสถานการณ์ที่ว่ามันมีความเก็บกดอยู่ในความรู้สึกอ่ะมันเป็นอารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงเหมือนกันเนาะ บทจะไม่พูดก็ไม่พูดเลยบทจะพูดก็พูดโป้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเนี่ย ออกแนวที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวมากกว่านะคะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นคือออกแนวเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะเป็นสถานการณ์แบบนี้นะคะไพ่จบนะคะเป็นไพ่ The Moon ซึ่งไพ่ The Moon บอกได้ชัดเลยว่ามันมีความไม่ชัดเจนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะกับเรามันจะเป็นยังไงเราและเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะคนโสดเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่คุณก็ยังไม่แน่ใจนะว่าคุณพร้อมที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตเหมือนกันเหมือนกับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนคุณรอคอยใครสักคนหนึ่งเข้ามาแต่การรอคอยของคุณคุณก็เริ่มไม่แน่ใจว่ามันคุ้มค่าที่จะรอไหมด้วยนะคะซึ่งถ้านาราเห็นหน้าไพ่แล้วควรจะพาตัวเองออกเดทนะคะไม่ควรรอสิ่งที่เรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะคะคนที่มีคู่ที่ ไม่มีประเด็นนารามองว่าไพ่จบเป็น The Moon เนี่ยมันถึงจังหวะเวลาที่คุณและคู่ต้องพากันออกไปนะคะสร้างความหวานให้กับความรักความสัมพันธ์ไปเติมความรักความโรแมนติกให้กันเช่นเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ใกล้น้ำพากันไปเดทไปสถานที่ที่มันแบบมีความโรแมนติกอะนะมันคือสถานการณ์ที่คุณและคู่ค่อนข้างที่จะกดดันถ้ามันนะคะมีความตึงเครียดจากคนรอบข้างก็พากันนะคะไปสร้างความสุขด้วยกันเดินทางไปเที่ยวนะคะสร้างทริปด้วยกันทริปสั้นๆก็ได้นะคะ one day trip ก็ได้นะคะไปเติมความหวานให้กันหน่อยเนาะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็น ทีนี้นะคะเรามาดูไพ่จบกันนะคะซึ่งไพ่จบนะคะนาราเริ่มที่คนโสดก่อนนะคนโสดจะได้ไพ่2ใบนี้นะคะ คนโสด นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Nine of Swords กับไพ่ The Way You Are นะคะเดี๋ยวนาราอ่าน Nine of Swords ให้ก่อนคือไพ่9ดาบคือคนที่มีคู่ที่คนโสดเนี่ยนารามองว่ามันมีความตึงเครียดอยู่เหมือนกันมันเป็นสถานการณ์ที่คุณมีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่ากดดันจากอะไรมันเป็นความเครียดจากสถานการณ์ที่คุณจากอดีตที่ผ่านมามันยังมีควันหลงทำให้คุณมีความรู้สึกแบบยังเจ็บอยู่อะคือมันเหมือนกับ move on แต่ยัง move on เป็นวงกลมหรือ move on ยังไม่ 100% นะทุกคนมันเป็นสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นารามองว่าควรจะพาตัวเองออกไปออกเดทนะ move on เป็นวงกลมคือ คุณอะ คือใจหนึ่งอะพร้อมที่จะมีใหม่เข้ามาแล้วแต่พอเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาคุณก็มีความรู้สึกแบบ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่เป็นตัวเองมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความเครียดและความกังวลใจอยู่เหมือนกันเพราะคุณรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างมันมีบางสิ่งบางอย่างติดอยู่ในใจของคุณมันเลยทำให้คุณไม่กล้าที่จะ move on 100% ถูกไหมทีนี้ไพ่ True Love Oracle สำหรับคนโสดนะคะคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะซึ่งเป็นไพ่ที่บอกว่า the way you are เป็นตัวของตัวเองนะเขาบอกว่า don't fall in love with the image of what you want the person to be choose the person for who they are เขาบอกว่า ไม่ต้องตกหลุมรักในภาพลวงตากับคนที่คุณแบบต้องการที่จะให้เป็นนะเหมือนกับว่าเหมือนเราชอบดาราเอ้ยเราอยากมีแฟนแบบนี้เห็นรูปแล้วเราชอบกับความรักเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าไปตกหลุมรักกับรูปลักษณ์ภายนอกนะคะเขาบอกว่าให้เลือกนะคะ choose the person for who they are ให้เลือกคนที่เขาเป็นตัวของตัวเอง คนที่คุณมีความรู้สึกว่าเวลาเข้ามาจีบคุณหรือคุณไปจีบเขามันจะต้องไม่มีการ fake ต่อกันน่ะ คือถามว่ามันจะรู้ได้ไง fake ไม่ fake อ่ะจริงๆแล้วอ่ะคุณมี sense อยู่แล้วอ่ะว่าคนนี้อันนี้ fake อันนี้จริง อันเนี้ยคือคุณรู้ตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้เลือกคนที่เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเข้ามาในชีวิตคุณ หรือคุณเป็นตัวของตัวเองก็ได้ คือการที่คุณเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันทำให้เราคัดคนง่ายเหมือนกันนะว่าเขาชอบเราในแบบที่เราเป็นจริง ๆ หรือเปล่าถูกไหม ต่อไปคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ คุณได้ไพ่สองใบนี้ เห็นไหมคะ โอเค ไพ่ที่คุณได้คือไพ่ Four of Coins ก็คือไพ่สี่เหรียญนะคะ เขาบอกว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาเห็นแก่ตัวแล้ว ต้องมาใส่ใจตัวเองแล้ว เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะทุ่มเทเพื่อความรักความสัมพันธ์มามาก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เห็นค่า หรือคนที่เราพยายามที่จะโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนแบบไหนเนี่ย เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้เห็นเต็มที่ แต่ทีนี้ไพ่กำลังจะบอกว่า ถ้าคุณทุ่มเทไปแล้วมันไม่เกิดอะไร มันก็ถึงเวลาที่คุณต้องนะคะกลับมาเห็นแก่ตัว กลับมาใส่ใจดูแลตัวเอง หรือเป็นจังหวะเวลาที่มาดูแล take care ตัวเองนะคะ ซึ่งไพ่บอกว่า security คือสร้างความปลอดภัยให้ตัวเอง คือ control ก็คือ control ในเรื่องของการเงิน control ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก หรือ control ในสถานการณ์ที่คุณ control ได้อะที่คุณ control ได้อะมาโฟกัสตรงนี้จะดีกว่านะคะ แล้วก็ไพ่สรุปอีกใบหนึ่งนะคะไพ่ True Love Oracle คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ซึ่งไพ่เขาบอกว่า culture and religions นะคะ a different in religions, culture or worldviews is now impact on your relationships นะคะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณและคู่เนี่ยมันมีส่วนนะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความแตกต่างในเรื่องของสังคมฐานะ ภาษาวัฒนธรรมนะคะมันมีผลมากต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณอย่างที่นาราบอกแหละ น่าจะมีสภาวะแวดล้อมมาจากสิ่งข้างนอก ซึ่งคุณและคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ กลายเป็นว่ามีปัญหาเพราะคนรอบข้างทำให้มีปัญหา เพราะฉะนั้น เดี๋ยวรอดาวพุธมันเข้าสู่เมถุนนารามองว่าทุกๆอย่างน่าจะดีขึ้น ซึ่งก็หลังสัปดาห์ที่ 2 ของพฤษภาคมนะจ๊ะใจเย็นเนาะ ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ คุณได้ไพ่2ใบนี้ นะคะ ไพ่ที่คุณได้คือไพ่ King of Swords นะคะ King of Swords ขึ้นมาถึง 2 ใบ มันเป็นสถานการณ์ที่บางทีเนี่ยคุณก็มีความโลเลหรือลังเลเหมือนกันนะ ที่จะตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างมันมีความกังวลใจหรือไม่แน่ใจอยู่อะถ้าถามว่า King of Swords ขึ้นมาควรจะตัดสินใจได้ไหม ไม่ต้องกลัวสิ่งที่คุณตัดสินใจมันได้อยู่แล้ว แต่คุณต้องกล้าที่จะตัดสินใจกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิต เช่นตัดสินใจวางแผนอนาคตว่าจะทำยังไงต่อไปคือโป๊เชปะชดาไปเลยไม่ต้องกลัวค่ะขึ้นชื่อว่า King เนี่ย King คือความมั่นคงอยู่แล้ว สิ่งที่คุณจะตัดสินใจมันอาจจะดูยากลำบาก มันอาจจะดูมองไม่เห็นทาง แต่สิ่งที่คุณกำลังคิดและตัดสินใจคุณคิดมาดีแล้วทำไปเลยค่ะลุยเลยได้เต็มที่นะคะ ต่อไปนี่ไพ่ To Love Oracle คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า Sanctuary นะคะเหมือนคนแบบใช้เวลากับตัวเองอยู่ในสวนนะคะเขาบอกว่า heal and reconnect with your true selves by spending time alone, enjoy the sanctuary of your own companies นะคะเขาบอกว่าเอ้ยถึงเวลาที่คุณจะต้องไปใช้ชีวิตเหมือนกับว่าบางทีถ้ามันมีความเครียดหรือความกดดันหรือความกังวลใจจากคนในบ้านหรือคนในครอบครัวเนี่ยคุณควรจะใช้เวลาที่นะคะอยู่กับตัวเองบ้าง อยู่กับครอบครัวที่เขาเรียกอยู่กับคู่รักของคุณบ้าง ใช้เวลาเขาเรียก take time alone อะที่เขาบอกว่า spending time alone อะก็คือใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ให้นะคะ enjoying sanctuary นะคะ of your own company ก็คืออะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วหรือคุณทำแล้วเนี่ยที่ไหนอยู่แล้วมีความสุขที่ไหนอยู่แล้วสบายใจทำอะไรแล้วมีความสุขพาไปเลยค่ะพาคู่ไปเลย หรือถ้าแบบไม่อยากไปกับคู่ไปคนเดียวก็ไปได้นะคะอยากไปที่ไหนอยากทำอะไรทำเลยอะไรที่ทำแล้วมีความสุขทำให้ตัวเองก่อนนึกถึงตัวเองเป็นที่ตั้งนะเมษนะ แล้วมันจะทำให้นะคะหลาย ๆ อย่างสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่มันมีความเครียดและกดดันอยู่เนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะซึ่งนารามองว่าเมษตอนนี้เริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากถึงมากที่สุดแล้วนาราเชื่อว่าทุก ๆ สถานะความรักความสัมพันธ์นะคะจะผ่านสถานการณ์ที่มันกดดันและเครียดแบบนี้ไปได้อยู่แล้ว ขอแค่ให้ดาวมันย้ายไปนิดนึงให้มันเคลื่อนไปนิดนึงนะคะมันยังอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดเนาะโดยเฉพาะกับคนในบ้านเนี่ยมันมีส่วนมากๆนะคะที่ทำให้ชาวเมษมีความเครียดและวิตกกังวล เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะสู้ๆนะคะนาราเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะดวงประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษจ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจริงๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโรต์ให้เป็นประจำแบบนี้ในทุกๆเดือนเลยนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงเดือนมิถุนายนนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ